กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เดี๋ยวนี้ พรรคการเมืองทั้งหลาย ออกไปหาพี่น้องประชาชน กันอย่างขยันขันแข็งครับ ก็ขอให้กำลังใจ ให้แก่ทุกพรรคการเมืองนะครับ ต้องขยันขยัน ไปหาพี่น้องประชาชนไปจับเข่าคุยกัน แต่กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งเตือนมาแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบวัน จะไป แจกของ เพื่อซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงล่วงหน้าไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย การเลือกตั้งรุนแรงนะครับรุนแรง นี่เตือนกันไว้ ในจังหวัดขอนแก่นบ้านผมก็มีพรรคการเมืองทุกพรรคครับให้ความสนใจ เพราะขอนแก่นถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสาน ไวๆนี้ พรรคที่ บอกว่าพูดแล้วทำนะครับ ไม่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 ทราบว่าพรรคชื่ออะไร <laughs> มีป้ายติด เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับไปประกาศตัวผู้สมัคร อ่ะก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็หวังว่าจะได้รับชัยชนะจากชาวจังหวัดขอนแก่น แต่ผมในฐานะที่เป็นคนขอนแก่นและเป็นอดีตสส ของจังหวัดขอนแก่นมาห้าสมัย ขอให้สติขอเตือนพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับ เลือกคนที่มีประวัติที่บริสุทธิ์ผุดผ่องหน่อยนะครับ อย่าเลือกคนที่มีคดีความ ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ขอนแก่น เขายื่นไปถึงถึงอัยการแล้วเขาก็ฟ้องเรื่องคดียักยอกเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครู สี่ร้อยกว่าล้านนะครับ รับสารภาพในศาลเรียบร้อยแล้วว่าเป็นหนี้ คดียักยอกหลายกรรมนะครับแต่ละกรรมติดคุกเท่าไหร่ไม่ทราบ และ ทางปปงครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ยึดจะยึดทรัพย์นะครับ ผมว่าพรรคการเมืองใดๆก็อย่าเอาคนลักษณะอย่างนี้มาเป็นผู้แทนราษฎรเลยครับ คนขอนแก่นเขาคงไม่ต้อนรับ เพราะคนขอนแก่นเป็นเมืองที่มีนักการเมือง ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีประวัติการต่อสู้ในทางการเมืองที่โดดเด่นอาทิเช่น นายแคล้วนรบตินะครับสสขอนแก่นเก้าสมัยสิบสมัยอดีตสมาชิกวุฒิสภา ท่านต่อสู้ในทางประชาธิปไตยมาโดยตลอด จึงขอเตือนพรรคการเมืองพรรคไหนก็ช่างครับจะหาเสียงยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่าเลือกบุคคลที่มีคดีความยักยอกเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นใครปปงติดตามยึดทรัพย์อยู่น่ากลัวนะครับประชาชนคนขอนแก่นเขาไม่ได้กินในสิ่งที่คุณกินนะครับเขากินข้าวครับต้องการให้พรรคการเมืองคัดเลือกคนที่มีแนวทางตรงกับตนเองนะครับอย่าไปฉวยเอาคนนั้นคนนี้มาหวังจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างอย่างเดียวเนี่ยคนขอนแก่นไม่ไม่ต้องการครับคนขอนแก่นมีสโลแกนว่ากินเราแล้วในแค้วเบอร์ใดครับ <laughs> ขอเตือนนะครับ กลับไป พิจารณากันใหม่ กลับไปพิจารณากันใหม่ คนที่มีคดีความมีจิตใจทำกระทำผิดทางคดีอาญา หรือมีความผิดในฐานฟอกเงิน จนปปงยึดทรัพย์ยึดสินเนี่ยสมควรจะทำหน้าที่เป็นอะไร พี่น้องประชาชนขอนแก่นเขาเตือนนะครับ อย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ